นี่งานอะไรกันเนี่ยปีใหม่เนี่ยโอ้โห นี่อะไร ปลาซิวทอด ฉลองปีใหม่ไงเนี่ย
อย่าอย่าถ่ายเหล้าขาว
โอ้โหเหล้าขาวเนี่ยตัวดีนี่ต้มเนื้อ
เสียเสียนี่หมด
นี่ไส้ย่างเหรอ
อืม
โอ้โห
กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่กำลังทำอะไรปลาหมึกเหรอ
ล้างปลาหมึกครับล้างปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
ครับผม
นู่น
นี่ย่างกุ้งครับย่างกุ้ง
ไปพม่าเลยใช่ป่ะ
ครับผม
ขึ้นพม่าเลย
ได้เลย
โอ้โห
ต้องมีพาสปอร์ตก็ไปได้ครับ
ได้นะ
ครับผม
แล้วน้ำจิ้มทำยัง
น้ำจิ้มนู่นมีแผนกน้ำจิ้มอยู่ครับ
เอ อ
หัวเหลืองต่อแล้ว
นี่นะย่างกุ้งเลยนะ
ครับผม
พม่าเลย
เลย
นี่นี่พ่อครัว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปยันนู่น
ไลฟ์สดไลฟ์สดมาเข้ากล้องกันหน่อย พ่อครัวทำไรทำไร
อ่าน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอ้าวละ เออยังไม่เปรี้ยว อืม นี่เลยฉลองปีใหม่พี่น้อง วันนี้รวมญาติอยุธยา นี่นี่นี่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น กำลังเตรียมงาน แม่แม่ครัวเดินชนกันเลยอ่ะ เออ งงไปหมด
หมาก็เยอะ
นี่เริ่มจุดเริ่มต้นพี่น้อง ยังอยู่อีกยาวไกลเตรียมงานเฉยๆ โอ้นี่พี่น้องเอ้ยต้มแซ่บ ต้มแซ่บเนื้อ อืม ครัวริมคลองอยุธยา นี่เลยแซ่บ
ถ่ายที่ร้านด้วยนู่นถ่ายด้วย
ๆมามามาที่ร้านได้พี่น้อง ร้านลับริมคลองพี่น้องอาหารอร่อยตามสั่ง อยากกินอะไรตามสั่งเลย รสชาติจัดจ้านนี่ บางไทรอยุธยา ธรรมชาติเลยพี่น้องเลย ริมคลองริมทุ่ง
น้ำจิ้มมาไม่ยังตู้ ซอสต้มปลาไหลก็มี
โอ้โห กับข้าวเยอะแยะไปหมด เต็มเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวมีต้มเป็ดปลาไหลใช่ไหม นี่ พี่น้องโอ้โหต้มเป็ดปลาไหล ต้มเป็ดปลาไหล นี่ต้ม เกาเหลาเนื้อ
ไอ้นั่นเองเหรอ
ครัวริมคลอง นี่นี่นี่เราดูปลาไหลนี่
ปลาไหลอร่อยครับ ปลาไหลต้มเป็ดครับ
ร้านอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่ๆ
ร้านอะไร
ร้านริมคลองบางไทรครับ
โอเค นี่เออ
ถ้าลูกค้ามาสั่งไม่มี
ปลาไหลนี่หาจากทุ่งนาเลยใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอเค
ตกมา กับมือครับ
ตกมากับมือเลยนะ
ถ้าละถ้า ถ้าลูกค้ามาสั่งไม่มี
เออ
อร่อยอร่อย
เป็นเป็นเป็น ฤดูกาลหรือเปล่าไม่ได้มีตลอดนะ
มีตลอดครับ
มีตลอดนะ
ครับ
โอเคได้ได้ได้
ได้มั่งได้ได้มั่งไม่ได้มั่ง
<laughs> โอ้โหเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่งานนี่งานใน
ปีใหม่
ใน
ฉลองกัน
ลองชิมเนี่ย
นี่นี่นี่วันนี้พ่อครัวแม่ครัวเยอะ
โอ้น้ำจิ้ม
เต็มเลยเนี่ย
และปลาสบะก็มีครับปลาสบะไม่ได้หาเองนะครับซื้อมา
อ่า ไม่ไม่ได้หามาจากเลยคลองนะ
ใช่
เออ
เนี่ยปลาหมึกก็ซื้อมา
<laughs> คิดว่าได้มาจากเลยคลองหลังข้างหลังเนี่ย
อ่า ไส้หมูซื้อมา
โอเค
ซื้อมาจากตลาดวัดบางคา
<laughs> โอเค
เออไม่ได้
จะดก
นึก เป๊กเลยปลาไหลด้วย นี่ ทุกคนเนี่ยเป็นพ่อครัวแม่ครัวกันหมดนะเนี่ย ช่วยกันทำช่วยกันกินพี่น้องเอ้ยเยี่ยมเลยปลาไหลปลาไหลปลาไหล นี่นี่ปลาไหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่พี่น้อง มีเมี่ยงด้วยอืม หมู
ไหนจะถ่ายใกล้นี่
นี่นี่ <laughs> เมี่ยงหมูเมี่ยงหมู โอ้โหกับข้าวเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยฉลองปีใหม่กันญาติพี่น้อง
นี่ให้ลุงชายถ่ายอ่ะ
อืม
ไปเอาไปให้เขาด้วย
นี่ใส่หมูใส่เส้น
ให้เขาด้วย
แล้วห่อเอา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 
นี่นี่
เอางับเลย
กินมาสิ
เออ
เอา
ไม่เอา
เอาละห่อแล้วไม่มีคนกินเลย
อายอายกล้อง
อาย โอ้โห ตัว
เบื่อป่ะเนี่ย
พ่อทำลูกถ่าย
โอ้น่าเบื่อ ความสุข กุ้งป่ะ
มี
จิ้ม
เนี่ยปลาหมึกนี่ไม่เหนียว ไม่เหนียว
ไม่ใช่ปลาหมึกไอ้นี่ไงไม่ใช่ปลาหมึกอินโด นี่ปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกปลาหมึกทะเลปกติ
เป็นไงพี่น้องร้านริมคลอง คึกคืนเลยไหม คึกคืน
ยังไม่จบ ยังไม่จบอีก
เต้นด้วย
โอ้เต้นด้วย
เต้นด้วย
<laughs> เอา
เฮ้ย
เพลงไม่มีแล้ว
เต้นอะไรเพลงอะไรที่อะไรวะ
อืมปลาไหลพี่น้องโหปลาไหลอร่อยมาก
ยาขาย
ลงยูทูบญาติพี่น้องผมเห็นเป็นนู่นโอ้ย
พอว่าดูดิ
โอ้ยใช่หนักเลย
อ้าวกระดก
โอ้ Happy New Year
อะไรอ่ะ
โอ้โห เต้นด้วย
เพลงมันมันมากเลยนะ
เพลงมันแม่ เพลง
ไอ้ตูด
เพลงช้า
อะไรเนี่ย
อืมโอ้เพลงมันน่าดูเลย
โอ้โห
เออ
อืม
อ่าเข้าใจ วันนี้มาอยู่พร้อมหน้าเลย
ก็ได้แล้ว
ก็อันนี้มัน
กับข้าวเยอะแยะไปหมด
น้องคนนี้
อืมต้มเนื้อพี่น้อง
จะดูแลกัน จักรยานไม่มีเบรก
หมูสามชั้นต้ม
อ้าวแผนกหั่นแผนกหั่น
ยังไม่ก็หัว
ถูกปะเนี่ยชายปลาเนี่ย
ทำไมอ่ะ โอ้โห
เรียนเก่ง ต้องเรียนให้เก่ง
เยอะ
ต้องเรียนให้เก่งๆ ยูทูบไม่ต้องไป นั่นเลยเรียน
แล้วตักต้มไปนะ ตักต้มไปต้มปลาไหลก็มีนะ
ต้องเรียนเป็นหมอ
หมดยังอ่ะไปดูดิ
รู้ป่ะเรียนเป็นหมอ น้าต้องมาผ่านผ่านอันนี้หน่อยไหม ต้องเก่ง
หยุดยางยุงด้วย
อืม
ป้าด้วยมาโอ้ยไม่มีนั่งนะจ๊ะ แป๊ะ
ไลค์กดแชร์หน่อยครับ
ได้ได้ดาราคนใหม่แล้ว
ก็ต้องทำมันแหละโธ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาชัยมีหนวดเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดด้วยนะครับ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมพรปรารถนา ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยเฮงเฮงรวยรวยทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยนะชัย
บ๊ายบาย
<laughs>